การกินสมุนไพรอะค่ะ อย่าถามว่าช่วยเรื่องแล้วหายหรือเปล่าอย่าถามครูแบบนั้นนะคะ1ครูบอกแล้วการกินสมุนไพรต้องมีวินัย2ครูการันตีที่1 ถึง 4 เดือนฟังให้ดีนะคะคนที่ขายหรือคนที่ไม่ขายหรือคนที่กำลังจะอยากกินหรือคนที่ส่องมานานแล้ว ครูไม่ได้แบบ คือมาถึงจุดนี้แล้วอะค่ะมาถึงจุดที่ไกลมากแล้วอะค่ะครูแค่อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากลองอะคุณลองไปเลย1 เดือน2 เดือน3 เดือน4 เดือนค่ะแล้วหลังจากนั้นค่อยว่ากันว่าคุณจะเลิกหรือคุณจะกินต่อหรือคุณจะดูแลสุขภาพแบบไหน เพราะบางคนนะคะเป็นมา5 ปี10 ปีจะมาให้หายเพราะ1 เดือน2 เดือนบางทีก็อย่าคาดหวังมากเกินไปร่างกายคุณระบมมาเท่าไหร่แล้วถูกไหมคะเพราะฉะนั้นน่ะตัวอย่างตัวนี้ที่ครูทำมาไปดูนะคะสมุนไพรสีแดงอย่างเช่นคำฝอย สมุนไพรที่ช่วยเรื่องไตได้ไม่ได้ช่วยสมุนไพรที่ดูแลทำนุบำรุงเรื่องไตได้ก็จะมีคำฝอยกระเจี๊ยบใบเตยใบบัวบกใบหม่อนนะคะพวกนี้ช่วยได้พวกนี้เป็นตัวบำรุงเป็นตัวทำให้ไตทำงานได้ดีขึ้นมันจะไม่ทำให้ไตแบบทำงานหนักนะคะบางคนไตทำงานไม่ได้แล้ว